ถ้าคุณอยากบูสต์ลมเป็น คลิปนี้มีสอน
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ วันนี้นะครับผมมีร้านมาแนะนำนะครับเป็นร้านไมจัดนะครับจะเป็นเกี่ยวกับการ boost เอฟ พี เอส และโปรแกรมช่วยเล่นสำหรับไม้และมีดนะครับผมก็สำหรับใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ สามารถกดดูได้ที่หน้าโปรไฟล์และใต้คลิปเลยนะครับ
โอเคนะครับผมสำหรับการ boost เพื่อนนะครับ วิธีการวิธีการเล่นนะครับ คลิกซ้ายคลิกขวานะครับสมมติเราจะไปกด W ไปก่อนนะครับ W แล้วค่อยคลิกซ้ายคลิกขวา สมมติเราจะไปข้างหน้าอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้ปึ๊บไปอย่างนี้ใช่ไหม แต่คราวนี้นะครับในกรณีถ้าจะไปฝั่งนู้นนะครับ ให้เรากด W นะครับปุ่มแล้วก็คลิกซ้ายคลิกขวาแล้วก็กดมาที่ A นะครับ มันจะมาฝั่งนี้นะลองดูนะครับปึ๊บเห็นไหมครับ W ไปนะครับ อย่าลืมกด space bar ด้วยนะปึ๊บอ่ะ นี่ครับอยู่ที่มุมกล้องของตัวละครเราด้วยนะครับปั๊บเห็นปะ มาอย่างนี้ ส่วนแบบเอ้ยผมอยากไปข้างหลังอะ่ะปึ๊บก็เหมือนเดิมครับ แล้วก็กดไปปุ่ม S มานะครับ มันก็จะกลับมาข้างหลัง พร้อมกับกดลำนะครับ ไม่ว่าคุณจะเล่นเป็นลำ R หรือลำคลิกซ้ายคลิกขวาลำคลาสสิกนะครับ ก็กดตามนี้นะครับ กด W คลิกซ้ายคลิกขวา W เนี่ยต้องกดก่อนนะครับ แล้วคราวนี้หลังจาก W ไปเนี่ยจะไปซ้ายไปขวาก็มาดู A D S นะครับว่าถ้าจะไปข้างหลังก็ไป S นะครับ W S นะครับ ถ้าจะไปซ้ายก็ W A อย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับ อ่ะ ประมาณ นี่ครับประมาณนี้ โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการบูสต์เพื่อนนะครับ